กาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย
เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาครับคู่แรกมารออยู่แล้วนะครับกำหนดการชกทั้งหมด 8 ยกด้วยกันในพิกัด 120 ปอนด์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงินครับนักชกวัย 27 ปีจากกาญจนบุรีประเทศไทย Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner representing กาญจนบุรี Thailand ธันยพัฒน์ สีหะนันท์ นักชกมุมน้ำเงินนะครับอายุ 27 ปีครับ ประสบการณ์ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ธันยพัฒน์ สีหานันท์ ย้ำนะครับนี่คือพิกัด 120 ปอนด์ด้วยกันครับส่วนนักชกมุมแดงครับกำปั้นจอมเก่าเจ้าของสถิติ 26 ไฟต์ชนะถึง 23 ไฟต์ด้วยกันครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner representing กาฬสินธุ์ Thailand เด่นนภาตราใบห่อ ชนะมา 23 ไฟต์ด้วยกันนะครับและแน่นอนครับคอมวยสากลรู้จักเขาเป็นอย่างดี ขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมแดง เด่นนภาตราใบห่อ คู่มวยคู่นี้ครับสนับสนุนโดยบริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดนะครับและสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการพรหมเมธจักสุรักษ์ครับ
มาชมคู่แรกกันเลยนะครับในพิกัด 120 ปอนด์นะครับอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกครับเด่นนภาตราใบห่อพบกับธันยพัฒน์ สีหะนันท์ครับ
ครับผมก็ปัจจุบันอายุ 33 ปีนะครับเด่นนภานะครับเจอกับนักมวยรุ่นน้องนะครับอย่างธันยพัฒน์นะครับ คู่นี้นี่ชกกำเนิดพิกัด 120 ปอนด์ครับกำหนดชก 8 ยก กรรมการพรหมเมธจักรสุราครับเรียกทั้งคู่มากลางเวทีครับ
ถ้าจำกันได้นะครับพี่ป๋องครับทางด้านของเด่นนภานี่เคยไปชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับแต่ว่าพลาดท่าให้กับเจ้าของตำแหน่งชาว
ก็ ครับ ครับ
คาซัคสถานยูเครน
ยูเครนครับ
ครับ
ก็กลับมาทำฟอร์มหลังจากหยุดไปพักใหญ่ครับก็กลับมาครับครั้งนี้เป็นการ comeback กลับมาครั้งที่2ครับไฟต์ที่2หลังจากเดือนที่แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสวยงามครับ เช็คบิลคู่ต่อสู้ได้ครับไฟต์นี้มาชกต่อเนื่องเดือนต่อเดือนเลยทีเดียวครับสำหรับทางเด่นนภาก็น่าจะมีโอกาสกลับมาอีกสักครั้งครับสำหรับเด่นนภาครับ อยู่ที่การทำฟอร์มครับแล้วก็ดูเนื้อตัวว่าจะกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมได้หรือเปล่าครับสำหรับเด่นนภา
วันนี้ธันยพัฒน์ที่เป็นมวยซ้ายนะครับ สถิตินี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับธันยพัฒน์ครับชนะ 11 แพ้ 3 ครั้งนะครับ
ครับ
ในขณะที่ของเด่นนภานะครับชนะ 23 แพ้ 3 ครั้งเป็นการน็อกเอาท์ถึง 18 ครั้ง
ครับ
แสดงให้เห็นเลยครับว่าพลังกำปั้นของเด่นนภานี่ไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จับตาดูให้ดีเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นคู่ชกที่สมน้ำสมเนื้ออยู่พอสมควรนะครับ ขยับเข้าหา
ก็ยังมาแบบสไตล์เดิมเลยครับเด่นนภาครับเป็นฝ่ายเดินรุกไล่เข้าไปครับ หมัดฮุกขวานี่ยังไม่โดน
ครับธันยพัฒน์นี่ไม่ยอมปะทะด้วยนะครับโฉบออกซ้ายออกขวาไปครับ พยายามจะโยกหาช่องอ้าครับมีตัดลำตัวได้ครับธันยพัฒน์
โดนลงลำตัวนี้พยายามจะเอาคืนเลยครับเด่นนภา เดินจี้เข้าไปครับ
แต่การ์ดก็ยังยกสูงอยู่นะครับก็ไม่ได้ประมาทคู่ต่อสู้นะครับเด่นนภา ยกการ์ดสูงตลอดครับ พยายามไล่เข้ามุมแล้วก็ หาจังหวะครับแต่ว่าธันยพัฒน์นี้ไม่ธรรมดาครับมีพลิกออกตลอดนะครับไม่ยอมติดอยู่ที่เชือกหรืออยู่ที่มุมครับ
ก็เล่นงานลำตัวเป็นหลักนะครับธันยพัฒน์ครับ มีแยบขวาที่รวดเร็วครับตอนนี้เด่นนภายังต้อนไม่จน
ครับ
เดินรุกไล่ไปเรื่อยๆครับ
โดนตบฮุกซ้ายขึ้นมาครับ จังหวะเดินก็ต้องระวังนะครับเด่นนภาธันยพัฒน์นี่มีโต้ตลอดเอาละครับเข้ามุมได้แล้วจะมีโอกาสไม่มีโอกาสครับแหมธันยพัฒน์แกพลิกออกไปได้ครับ ไล่เข้ามุมได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีช่องให้โจมตี
ความพ่ายแพ้ของแต่ละครั้งของเด่นนภานี่ก็ แพ้ให้กับนักมวยระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นอาเตมเดลเกียนแล้วก็เจนนี่บอยโบค่านะครับ
ครับ
นอกจากนั้นนี่กินเขายากครับมาเลยครับหมัดชุดเด่นนภามาแล้ว
เอาครับ ไล่เข้ามุมได้ครับได้ไป 2-3 หมัดครับโอ้ยตบฮุกขวาเฉียดไปนิดนึง ถือเป็นมวยที่ครบเครื่องคนหนึ่งครับสำหรับเด่นนภาครับ ทั้งพลังหมัดและจังหวะฝีมือ โดนตบฮุกซ้ายมาครับธันยพัฒน์ มีหมัดสวนมาตลอด อ้าวมี 1-2 เคาะไปครับเด่นนภาแม่โดนคืนเหมือนกันครับ ชิงจังหวะกันอยู่ครับยกแรก เอาละครับหมดยกครับพักสักครู่ครับ
กาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดน จนหยดสุดท้าย
กลับมาที่ The Fighter World Boxing กันนะครับเรายังอยู่ในบรรยากาศของคู่แรกนะครับเด่นนภาตราใบห่อพบกับธันยพัฒน์ สีหนันท์ครับคู่นี้กำหนด 8 ยกในพิกัด 120 ปอนด์ครับ ยกแรกนี่ถือว่าธัญพัฒน์นี่สู้กับเด่นนภาได้แบบไม่กลัวเลยนะครับ
ครับ ก็ขอบคุณนะครับ CL อะไหล่ยนต์โดยคุณอดิศรสัสนียสุนทรครับโดยเสี่ยอ้ำนะครับบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดนะครับยาบำรุงร่างกายตราเสือ11ตัวโดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญยนันท์นะครับสมกะหรี่ตังกุยจ้าบตราแปรงสีฟันคู่โดยพี่ชายคุณกิติทินะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์สกินเดียวยิมของแหลมทองการแพทย์นะครับโรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราครับใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวครีมสบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียฝีฝ้าและครับหงินกลายครับ ครับก็เดินลุกไล่ต่อนะครับทางเด่นนภา ฮุกซ้ายฮุกขวานะครับ
แต่ว่ายังไล่ไม่จนนะครับพอต้อนจะจนนี่ธัญพัฒน์นี่ก็พลิ้วออกมาอีกแล้วครับอาจจะต้องเหนื่อยนะครับยกนี้สำหรับเด่นนภา
ครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับธัญพัฒน์ก็ประสบการณ์ใช้ได้ครับจังหวะที่ตัวเองเสียเปรียบนี่ก็พลิกออกมาได้ตลอด เดินตัดลำตัวไม่ จังหวะยังไม่ได้ครับเด่นนภา เนี่ยครับพยายามจะเน้นตัดลำตัวแล้วขึ้นบน แต่ก็โดนสวนครับ
วันนี้ถือว่ามาสู้เลยนะครับธัญพัฒน์ครับ เด่นนภาก็เริ่มจะเร่งเลยครับเป้าหมายก็อยู่ที่ลำตัวแล้วครับ ธัญพัฒน์นี่แพ้3ครั้งของเขานี่ก็แพ้กับนักมวยต่างชาติทั้งสิ้นเลยนะครับ
ครับ ครับลงลำตัวอีกทีหนึ่ง จังหวะจะง้างจะง้างครับเด่นนภา โดนตัดลำตัวก่อนครับ โอ้ยโดนสวนครับ แหมงานหนักแล้วครับเด่นนภา
แหมทำเป็นเล่นนะครับตาที่แดงเลยครับเจอหมัดขวาเมื่อสักครู่ครับเด่นนภา
<laughs> ครับ
ต้องไล่ให้จนนะครับต้องทุบให้อยู่ครับแบบนี้
ครับ หมัดแรกนี่ต้องเอาให้เข้าเป้าให้ได้ครับพอจังหวะหมัดแรกหลุดนี่โดนสวนเลยครับเนี่ยครับตัดลำตัวดีครับ ธัญพัฒน์ โอ้โดนขวาเลยครับ
วันนี้มาแบบไร้ความกดดันนะครับธัญพัฒน์ครับออกซ้ายออกขวานี่โอ้โหบางทีเด่นนภานี่งงครับ
ครับ ต้องจับจังหวะให้ดีครับ จังหวะสวนก็ทำได้ดีครับธัญพัฒน์ เด่นนภาต้องเดินเร็วกว่านี้แล้วก็แม่นกว่านี้ครับครับพยายามจะก้มตัวต่ำตัดลำตัวแม่แต่ก็โดนสวนครับแลกกันครับ พยายามจะชวนทะเลาะครับเด่นนภา แยบกระแทกซ้ายไปขวามา ครับติดอยู่ที่มุมแล้วครับยังไงครับแม่ก็ไม่ได้ครับทางธัญพัฒน์แค่โต้ออกมาครับ
ต้องทำให้ธัญพัฒน์นี่ขาตายให้ได้นะครับไม่อย่างนั้นนี่โอ้โหแกออกเร็วจริงๆครับอัปเปอร์คัตมาแล้วครับฮุกขวาหมัดหน้าทำงานดีครับโอ้โหแต่โดนล้วงลำตัวมาอีก3หมัดครับ
นี่ครับพอจังหวะ คับขันครับธัญพัฒน์ก็มีหมัดโต้ตลอดครับ แล้วก็พลิกออกมาได้ ถือเป็นงานยากของเด่นนภาพอสมควรครับ2ยกนี้ยังไม่ได้เหนือกว่าธัญพัฒน์ชัดเจนนะครับ ครับหมดยกเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
กลับมาที่ The Fighter World Boxing นะครับคู่แรกครับ ผ่านไปแล้ว2ยกนะครับเด่นนภาตราใบห่อกับธันยพัฒน์
ครับ
สีหะนันท์ครับ
ครับผมก็ขอบคุณมโนประวิทย์สกินเดียยิมครับสกินเดียครับของบริษัทแหลมทองการแพทย์นะครับขอบคุณมโนแชมพูครีมนวดผมประคำดีควายครับผสมน้ำมันมะกรูดของแหลมทองการแพทย์ขจัดรังแคแก้คันศีรษะผมนุ่มสวยสั่งซื้อได้ช้อปปี้ลาซาด้านะครับทิฟฟี่ยาบรรเทาหวัดมีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียว
เดินรุกไล่เลยครับยกนี้ครับการบ้านของเด่นนภาก็คือต้องทำให้
อืม อืม
ทางด้านของคู่สู้เนี่ย เคลื่อนไหวช้าลงนะครับการเดินเร็วเลยครับ
ครับ
เริ่มต้นยกแรกมาเริ่มต้นยกนี้มาครับ
อืม ก็พยายามจะเร่งจังหวะเร่งน้ำหนักหมัดมากขึ้นเลยนะครับเด่นนภา พอสองยกที่ผ่านมาแหมดูทางธันยพัฒน์นี่ชกสบายไปนิดนึง ต้องหนักกว่านี้ครับเด่นนภาครับ
ดูแววแล้ววันนี้เด่นนภานี้อาจจะต้องออกแรงจนครบ8ยกนะครับ
อืม
สายคล่อมไปครับ
อืมหวีฮุกซ้ายมา
พอจะเข้าใกล้นี่ธันยพัฒน์นี่ก็มีหมัดขว้างออกมานี่ก็ทำเอาเสียวเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับนี่ครับจังหวะเข้าเชือกแบบนี้นะครับทางเด่นนภาต้องหาจังหวะออกหมัดชุดให้ชัดเจนกว่านี้ครับ เนี่ยโอ้โหครับโดนตบฮุกขวาอีกทีครับ ดักต่อยได้ดีครับธันยพัฒน์ พอจังหวะเด่นนภาต่อยหลุดนี่แม่โดนสวนทันทีเลยครับ นะครับล้วงลำตัวสวยครับเด่นนภา ต้องเน้นไปที่เป้าหลักนะครับอ้าวครับแลกกันนะครับตัดลำตัวอ้าว ครับดึงหลบบ้างครับทางเด่นนภาครับ เริ่มจะจับจังหวะได้มากขึ้นเรื่อยๆเลยครับเด่นนภา
ต้องเดินบี้ให้ติดอย่าให้ธันยพัฒน์มีไม่ต้องหายใจไม่ทันนะครับ
อ้าวครับ อืม ครับมีโต้ครับ ยับไปครับ กระแทกยับครับตัดลำตัว
มีหมัด โอ้ก็ยังหมุนออกมาเนี่ยออกมาได้เลยครับธันยพัฒน์ครับหมัดยับขวาโอ้โหสายตรงครับ
อ้าวโดนกดซ้ายลูกนี้ครับต้องถอยเลยครับ ครับเริ่มจะซึมหรือเปล่าครับธันยพัฒน์ ครับเด่นนภาเริ่มแรงขึ้นครับ
หน้าตาตอนนี้แดงก่ำไปหมดเลยนะครับธันยพัฒน์ครับต้องไล่ให้จนครับเริ่มจะมาถูกทางครับคลำเป้าเจอเลยครับเด่นนภา
อืม อืม ต้องย้ำต้องออกครับตัดลำตัวอ้าวจุก
ไปแล้
นั่นแหละครับ
ว
โอ้โหครับต่อยเข้าสีข้างครับ เกรงลำตัวไม่ทันนะครับสุดเลย
โอ้โหหลงต่อยหน้ามาตั้งนานครับลำตัวนี่แกก็โอ้โหเล็งมาตั้งแต่ยกที่แล้วเลยครับ
ยังสู้ต่อ ครับเหลืออีก30วิทันไม่ทันครับเด่นนภา มาโตครับ ขยับเข้าหาครับ สีข้างนะครับต่อยกันเมื่อสักครู่นี้เต็มหมัด สุดเลยครับ ช่วงปลายยกนะครับเด่นนภาทันไม่ทัน อ้าวครับตัดลำตัวขึ้นไปแยบเอามาเป็นชุดแล้วแม่หมดยกซะก่อนครับพักสักครู่ครับ
สเปรย์สมุนไพรตรา BH ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
กลับมามันกันต่อครับกับ The Fighter World Boxing ครับยกที่แล้วเด่นนภาปลดล็อกได้แล้วนะครับได้นับ8ไปแล้ว
ครับ เป็นจังหวะฮุกซ้ายขวาตัดลำตัวนะครับ ทางธัญพัฒน์นี่โดนสุดไปเลยครับครับคุณนะครับ ยาบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลครับ500 มิลลิกรัมซาร่านะครับลิตเติ้ลเบลผู้จัดจำหน่ายพานเงินพานทองครับ เจ๊อุ้มพี่ต๋องชวนเที่ยวตลาดน้ำฮวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เข้ามาชมต่อยกที่4อ้าวครับ เริ่มจะแลกด้วยนะครับธัญพัฒน์
ไม่มีทางเลือกครับธัญพัฒน์บอกว่าหนีก็โดนไม่หนีก็โดนครับงั้นมาแลกกันดีกว่าครับฮุกขวาสวยครับเด่นนภาครับ
ใช่
ตามเข้าไปซ้ายแหย่ไว้
พยายามจะไล่เข้ามุมแล้วก็หาจังหวะรัวหมัดนะครับ เด่นนภา
โอ้โหก็ยังมีโต้มีเถียงตลอดนะครับ ฮุกซ้ายไม่โดน
พยายามจะหาช่องหาจังหวะอยู่ครับเด่นนภา เดินเร็วครับ ไล่ครับฮุกซ้ายขวามาแทงยับ แหมมาเป็นชุดครับ โอ้โหต้องถอยนะครับตอนนี้ธัญพัฒน์ครับ เด่นนภานี่แรงต่อเนื่องเลยครับ
อาจจะต้องมีหมัดล้วงลำตัวเหมือนยกเมื่อสักครู่นะครับเด่นนภาครับ
ใช่ครับ
เนี่ยก็ก้มครับไปดูช่องทางครับมีไหม
ก็ มาเลือกต่อยเลยครับเด่นนภา แทกแยกขึ้นครับ โอ้1-2ครับเข้าคาง
ไปแล้วครับ
สุดเลยนะครับ
ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวเลยแล้วครับโดนสะสมมาแล้วครับ
ยอมเลยครับ เรียบร้อยครับเช็คบินได้ในยกที่4นะครับ
โอ้ก็เล่นเอาเด่นนภาห่อไปเหมือนกันครับกว่าจะไล่จนครับ
ครับ ก็พยายามเต็มที่นะครับธัญพัฒน์
ก็ถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้วครับแล้วก็เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดอีกครั้งนะครับของเด่นนภาตราใบห่อครับ ก็อาจจะมีโอกาสได้ชิงแชมป์สถาบันย่อยสักอีกสักเส้นหนึ่งเลยครับเพื่อกลุยทางไปสู่แชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับภาพช้านะครับโอ้โหก็ไล่ถลุงไล่อัดกันมากว่าจะจับเป้าคลำเป้าเจอครับอัปเปอร์คัตขวาครับแล้วก็ต่อยฮุกขวา โอ้อัปเปอร์คัตซ้ายครับจบตรงนี้เลยครับ นี่ครับค่อยๆทรุดลงไปครับ อาจารย์พรหมเมธก็นับไปเรื่อยๆ พบคุณเอ็มเลยครับ
<chuckles>
โชว์ฟอร์มสุดยอดอีกแล้ว โอ้โห และกองเชียร์วันนี้นี่มาแบบไม่ธรรมดาเลยนะครับ และคู่แรกของเราวันนี้ครับ The winner by knockout Red Corner เด่นนภา ตราใบห่อ เพิ่มสถิติชนะให้ตัวเองอีกหนึ่งไฟต์ด้วยกันครับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับโปรโมเตอร์เอียงครับทวีสิน เหล่าสุวรรณแห่ง TL Boxing Promotion ร่วมแสดงความยินดี มาแล้วเขาคนนี้เขากลับมาแล้วนะฮะเด่นนภาตราใบห่อไฟต์ต่อไปจะเจอกับใครครับได้ชกต่อเนื่องแบบนี้น่าสนใจมากๆนะครับเอาละฮะและในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณด้วยครับกับ Little Bell ครับผู้ผลิตจำหน่ายพันเงินพันทองครับโดยคุณเพ็ญศรีติยาพงศ์พิทักษ์ 0818740060 ครับคุณเดียวตรอกโรงหมูอร่อยแซ่บเสด็จ 11 กะโหลกต้นตำรับเกี๊ยวต้มยำครับโทร 0882429654 ครับคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีรับสมัครนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกรัฐประศาสนศาสตร์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปติดต่อดร.สมภพศรีสัมพันธ์ครับและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กมลพรกัลยาณมิตรหรือราย ID ครับและโทร 062 491 9546 นะครับพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับคู่ของรายการครับนักชกจากประเทศไทยเจอกับนักชกจากญี่ปุ่นมาแน่นอนใน The Fighter World Boxing